วันนี้ก็มาชมนะฮะช่างทำโต๊ะนะฮะ ลายหินสวยๆฮะวันนี้ก็ ช่างก็มาปฏิบัติงานเต็มที่ครับ หลังจากอ่า เอ่อหยุดไปหลายวันนะครับ นะฮะ นี่นี่ก็เป็นในศาลตายายครับลายโมเดิร์นช่างกำลังรังสรรค์อยู่
เฮ้ยยังยังเดี๋ยวไม่ใช่ตั้งก่อนดิ
นะ
ราคาเบิ้ลเลย
นะหลังคาเป็นไงนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะนี่ฮะช่างกำลังสรรอยู่นะฮะ ปึ๊บอ่า โชว์ฮะ
ราคาเบิ้ลเลย
ทำศาลตายายครับแล้วเราจะหล่อศาลพระภูมิอีกอันหนึ่งฮะคู่กันเราก็ทำแบบ นี่ฮะ ทำหลังคาเบิ้ลนะเขาเรียกอะไร modern modern แถวบ้านเรียกเพิงหมาแหงนนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้เขานิยมครับมันทำง่ายแล้วก็ ราคาประหยัดนะฮะ แต่สั่งเราทำก็ได้นะครับเป็นบ้านน็อกดาวน์เราก็รับทำนะครับตอนนี้ช่างก็ กำลังผลิตนะฮะ คล้ายๆแบบโมเดลตัวอย่างนะเล็กๆนะ ดูน่ารักนะครับจะทำเป็นศาลอ่า ศาลตายายศาลพระภูมินะฮะ กำลังผลิตอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะหล่อศาลพระภูมิด้วยกันนะฮะ ตอนนี้ช่างกำลังเอ่อ ดัดเหล็กฮะดัดเหล็กนะฮะตัดเหล็กเพื่อจะใส่เป็นขาโต๊ะนะฮะตรงนู้นนะครับเป็นแบบขาโต๊ะนะฮะ แล้วตัวนี้เป็นเอ่อ แท่นหล่ออ่า หน้าโต๊ะฮะไปดูนะ เป็นตัวหน้าโต๊ะนะครับก็ ช่างเราก็กำลังผลิตอยู่นะครับ ส่วนโต๊ะที่ผลิตได้ก็จะเป็นสไตล์นี้ฮะสบายง่ายๆสบายๆนะครับนี่ฮะเราก็จะจำหน่ายอยู่ฮะ ก็มีการ มีลายฮะต้องดูใกล้ๆบางทีส่องลายไม่เห็นนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ จากการ เอ่อ ขายขายมานี่ก็แนวนี้จะขายไม่ค่อยออกฮะต่างจังหวัดไม่ให้เข้าใจ จะเป็นลายหิน ที่ออกง่ายแล้วก็หมดไปแล้วครับตอนนี้ก็กำลัง เร่งผลิตใหม่นะครับ นี่ช่างก็มาทำงานแต่เช้าครับดูครับกำลังดัดเหล็กอย่าง แข็งขันนะครับ กลางคืนก็ไปไม่ไหวนะฮะเมาฮะ ตอนเช้าก็กระปี้กระเป๋าหน่อยครับเดี๋ยวจะไปนอนแล้วฮะ <laughs> เราก็ว่ากันไปครับก็เป็นหนึ่งอาชีพนะครับที่กำลัง ทำได้ที่บ้านใครสนใจจะมา ฝึกก็ได้ครับช่างกันยินดีจะสอนให้นะฮะ แต่ก็ต้องใช้เวลาสอนกันยาวหน่อยครับเพราะว่าตอนเย็นก็เอ่อ ก็ดิ้งกันนิดหน่อยฮะแล้วก็หักเหล้าก็ทำงานไม่ได้ครับต้องใช้ความอดทนในการมาเรียนนะฮะ ก็โครงสร้างโต๊ะก็ค่อนข้างแข็งแรงครับเราใส่เหล็กนะฮะเป็นตะข่ายเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับใช้เป็นสิบปีนะช่างเนาะ ไม่พังครับถ้าไม่ทุบมันนะฮะ นั่นแหละฮะ ก็เมื่อวานนี้ก็ไปส่งเรียบร้อยนะครับสองชุดนะฮะ ก็วันนี้ก็หน้างานของผมก็ยังเหลืออีกสี่ชุดนะครับเป็นลาย ล็อบนะครับตอนนี้เป็นสีออกม่วงม่วงอมชมพูฮะสวยครับสีชมพู นี่เป็นสีดำนะฮะ ครับมันจะมีลายมิติในตัวนะฮะ อันนี้เป็นเอ่อ สีดำเหมือนกันครับตัวนี้เป็นสีเทาฮะ ขาวๆแบบเป็นสีเงินเงินนะฮะ ก็คือใครอยากได้ลายอะไรก็บอกช่างได้ฮะช่างทำให้ได้หมดทุกลายนะครับ จะเอาเป็นลายการ์ตูนหรือว่าเอ่อ เป็นพวกสตรอเบอรี่หรือจะให้เขียนอะไรก็ช่างครับช่างทำได้หมดครับ ก็แนะนำกันเข้ามานะฮะใครอยากได้แบบไหนฮะ ราคาไม่แพงครับตัวละพันกว่าบาทครับเราทำ เอ่อให้ ทำใช้นะฮะเราไม่ได้ทำแบบ ไปขายโอเวอร์โอเวอร์ฮะ ฮะ มีที่ไหนบ้างครับโต๊ะที่จะทำตามสั่งและราคาถูกกว่าท้องตลาดนะฮะที่นี่ครับที่เดียวครับช่างจอร์จนะฮะเนี่ยครับ ช่างก็ ช่างก็ แบบว่า ข้าวเช้าก็ไม่ค่อยกินฮะช่างก็อาการคือกินไม่ได้ฮะมันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกวันฮะมันก็ปกติฮะ พามาชมโต๊ะอีกทีนะฮะเดี๋ยวผมจะไป อาบน้ำนะครับ
กินข้าวยังเนี่ย
อาบน้ำเดี๋ยวจะไปเอ่อ ปลูกมันต่อครับมันยังไม่แล้วเลยครับต้องนะฮะอะไรก็ไม่รู้ครับอ้อยเสร็จไปหมดแล้วเหลือแต่มันเนี่ยนะครับ นี่ฮะ อ้อยอ้อยปลูกเสร็จแล้วครับก็มัน เมื่อวานก็ไปดูเรียบร้อยครับอ้อยก็แตกค่อนข้างดีฮะก็ สวยงามดีครับถ้าเราลองพื้นดีนะฮะ ก็ฝนก็เพิ่งตกโปรยปลายไปชุ่มฉ่ำไปเมื่อ สี่ห้าวันที่แล้วฮะตกค่อนข้างเยอะนะฮะ หลังจากไม่ตกมาหลายเดือนมากๆฮะดูรูระแหงนี่เป็นคลืบเลย มันสามารถตกลบรูระแหงได้แสดงว่ามันโอเคอยู่ฮะ ก็ยังมีความชื้นอยู่ฮะตัวช่วงนี้นะฮะ ก็จะให้ดีอยากให้ซ้ำสักทีนะครับฝนนะฝนได้ยินจัดเลยนะฮะ <laughs> นะฮะ ผมเบื่อมากทำธุรกิจอะไรก็ช่างฮะที่อาศัยฟ้าฝนนี่โหถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะครับ มันไม่ไม่ตกนะฮะ ลงทะเบียนขอฝนหลวงฝนเทียมก็แล้วฮะเงียบกริบนะฮะ ไม่รู้จะออกปฏิบัติการได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ก็ลงได้ก็เท่านั้นนะฮะความจริงก็จะ ทำฝนเทียมช่วยทั้งหน่อยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็เริ่มเพาะปลูกกันแล้วเนาะ เรื่องของอ้อยอะไรพวกนี้ก็เริ่มเพาะปลูกแล้วมันก็เริ่มเสียบกันแล้วอ๋อ
อย่าไปเหยียบผมแตก
นะฮะ แล้วก็มาดูช่างฮะเราช่างก็ ช่างก็จะไปรับประทานอาหารก่อนนะฮะเดี๋ยว ยังไงจะได้เดี๋ยวผมจะเอ่อ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะฮะใครสนใจลายไหนฮะเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะออกอีกสักหนึ่งชุดนะฮะ ก็จะเป็นเอ่อ ลายหินอ่อนนะครับที่ลูกค้าได้สั่งไว้นะฮะตั้งแต่เจ้าแรกนะครับตอนนี้ยังไม่รับของนะฮะ เพราะว่า ยังทำไม่เสร็จนะครับใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรนะฮะสำหรับแต่ละตัวฮะ ทำไม่ยากครับแต่ว่าถ้าเราไปกินเหล้าปุ๊บมันจะยากตรงมันหลายหลายวันฮะมันจะหักหลายวันนะฮะ ก็ว่ากันไปครับผม วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ